ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่า best move แรกที่ผมมองเห็นคืออะไรนะครับ อันนี้คือที่ผมแบบ เห็นเลยนะช็อตแรกคือช็อตนี้เอาม้าไปรุกก่อน ถ้าฝ่ายตรงข้ามขยับขุนไปที่ต่อฉอชิง8นะครับ เราเอาเรือรุก อันนี้คือการรุกจนละ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้นะครับ ในคลิปนี้ครับผมมีช็อตเด็ดจากทางบ้านครับ เป็นช็อตเด็ดที่คุณชนทิชาเนี่ยเอามาโพสต์เอาไว้ในกลุ่มหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้นะครับ ว่าสีขาวจะลุกจนเร็วที่สุดในกี่ที แล้วก็จะต้องเดินอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับช็อตเด็ดที่ว่าก็คือช็อตนี้หมากฝ่ายขาวเดินได้แล้วก็ลุกจนภายในกี่ที คือประมาณ 6 ทีนะจากที่ผมได้ลองการคำนวณมาดูแล้วนะครับ ผมเห็นวิธีการลุกจนอยู่ 2 แบบ เดี๋ยวเรามาดูกันละกัน อันนี้ผมขออนุญาตใช้เป็นชุดหมากรุกปตท.ละกันนะครับ ชุดหมากรุกอันนี้ก็จะมี เรื่องเล่าอยู่ค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็เป็นตัวหมากพลาสติกที่ค่อนข้างดีนะครับ อันนี้คือโคนนะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ พวกนี้จะเป็นเบี้ยคว่ำหมด หยิบได้นะไม่ติดมือ พวกนี้เป็นเบี้ยคว่ำหมดนะครับ ไม่มีตัวไหนเป็นเบี้ยหงาย อันนี้จะเป็นขุนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นม้านะ แล้วก็เป็นโคนของสีขาว เป็นเม็ดนะครับ อันนี้คือเม็ดนะ และตัวนี้ก็คือเรือนะครับ ฝ่ายสีแดงเองก็มีเรือแล้วก็มีขุนอยู่ในตำแหน่งชอช้าง8นะครับ จุดนี้หมากฝ่ายสีขาวเราจะไปเดินยังไงต่อดี ก่อนที่เราจะไปวางแผนเราต้องดูก่อนว่าเราได้เปรียบอะไรเสียเปรียบอะไร หมากสีขาวได้เปรียบพื้นที่นะครับ เพราะว่าบีบแล้วก็กดดันขุนของฝ่ายสีแดงเนี่ยขึ้นไปได้แทบจะมุมกระดานแล้ว แล้วก็ได้เปรียบตัวหมากด้วยนะครับ ได้เปรียบตัวหมากที่ อยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่ากองกันพร้อมที่จะโดนลุกจน ในขณะที่โคนสีแดงตัวนี้นะครับ มันหลุดจากตำแหน่งโอกาสที่จะกลับไปสู้รบกับเพื่อนได้เนี่ยมันค่อนข้างยี่ยากมาก ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่า best move แรกที่ผมมองเห็นคืออะไรนะครับ อันนี้คือที่ผมแบบ เห็นเลยนะช็อตแรกคือช็อตนี้เอาม้าไปรุกก่อน ถ้าฝ่ายตรงข้ามขยับขุนไปที่ต่อฉอชิง8นะครับ เราเอาเรือรุก อันนี้คือการลุกจนละ ถ้าเขาขยับไปที่ยอหญิง8นะครับ เราเอาโคนกินม้าก่อน ถ้าเขาเอาเรือกินตอบเนี่ย อันนี้เราใช้วิธีการหงายเบี้ยนะครับ เพราะว่าถ้าเขาเอาเรือกินเบี้ย เอาเรือกินเม็ดนะครับ เราจะเอาเรือลุกลอดคอม้าในลักษณะนี้ อันนี้แบบแต้มง่ายๆนะครับ แต่ถ้าเขาเอาเรือลุกก่อน เราจะขยับเรือหลบ ไม่ใช่ขยับเรือขอไป ขยับขุนหลบนะ ไปในตำแหน่งฉอชิง5ไม่ใช่ฉอชิง5นี่ตำแหน่งนี้อะไรเนี่ย ยอหญิง5นะครับ ขออภัย ถ้าเขาเรือลุกอีกเราก็เอาเม็ดกิน แค่นี้ครับ ไม่ว่าหมากสีแดงจะเดินอะไรจะไปเดินโคนเดินอะไรก็ช่าง เราจะเอาเรือลุก แล้วเป็นการลุกจนที่ในตำแหน่งยอหญิง7นะครับ อันนี้คือ move ง่ายๆ ที่ผมคิดว่าน่าจะมีประสิทธิภาพมาก จากการคำนวณแล้วประมาณ 6 ทีนะฮะ แต่มันจะมีอีก move หนึ่งอันนี้เป็น move AI Red Ghost เป็น best move เขาเลยนะครับ ก็คือเอาโคนกินม้าก่อน ในลักษณะนี้ อันนี้คือ best move AI Red Ghost นะครับ คือโคนกินม้าก่อน ถ้าฝ่ายตรงข้ามเขาใช้เรือกินโคน สมมุติใช้เรือกินโคนนะครับ เราจะใช้วิธีการหลบขุนขึ้นมาในตำแหน่ง ยอหญิง 5 พอเราหลบขุนขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ย นะครับ ขออภัยนะเมื่อกี้ขุนต้องยืนตำแหน่งนี้นะ พอเราหลบขุนขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ย ถ้าเขาเดินโคนขึ้นมานะครับ เนี่ยถ้าเขาเดินโคนขึ้นมาในลักษณะนี้ครับ เราใช้วิธีการเอาเรือลุกไปทีนึงก่อน ถ้าเขาหลบนะครับ เราเอา มาลุกจน ถ้าเขาหลบขึ้นมาด้านบนแบบนี้เรา หงายลูกจนได้ คือยังไงก็โดนลูกจนหมดนะครับ ในกรณีนี้นะ คิดว่าน่าจะโดนทั้งขึ้นทั้งล่องนะ แล้วถ้าบอกว่าไปเดินเรือสมมุติเดินเรือแล้วกัน เดินเรือลงมานะครับ จากตำแหน่ง จอจาน6มาจอจาน4ถ้าเดินเรือมาจอจาน6มาจอจาน4เราก็เดินขยับขุนขึ้นนะครับ พอขยับขุนขึ้นเสร็จ สีแดงก็ต้องพยายามหลบใช่ไหมพยายามหลบขุนออก แล้วเราก็เอาเรือลุกปุ๊บ ให้เขาต้องลากเรือมาปิดนะครับ พอเขาลากเรือมาปิดเสร็จ ไอเนี้ยสำคัญนะพอลากเรือมาปิดเสร็จเนี่ยสำคัญมากนะจุดเนี้ย ให้เราใช้วิธีการเอาเม็ดลุกก็ได้นะเม็ดลุกก็น่าจะเรียบร้อยแล้วแต่จะไปลุกตาไหนอันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมชอบอาจจะลุกตำแหน่งนี้ก็ได้ อาจจะลุกอย่างนี้ก็ได้นะครับแค่นี้เอง เขาต้องหลบขุนใช่ไหม เขาไม่สามารถใช้เรือกินเม็ดได้แล้วก็เรือกินลุกเป็นการลุกจน เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆนะวันนี้เป็นแบบ best move ทั้ง2 best move นะเท่าที่ผมเห็น นอกนั้นมันจะเป็นแต้มที่ผมรู้สึกว่า ก็ชนะอยู่ดีแต่มันค่อนข้างที่จะช้านะครับไปดูแต้มแบบ อะไรแบบไปเรื่อยไปเรื่อยที่ผมลองนั่งคิดดูก็ได้นะครับเนี่ยเดี๋ยวคุณดูนะ ที่ผมคิดว่าเอ้ยมันน่าจะเป็นไปได้นะที่มันดูแล้วไปเรื่อยไปเรื่อยดีก็คือเอาม้า ลุกอย่างเงี้ย ผมว่ามันช้านะเขาเรือตัดม้าเนี่ยชนะไหมก็ชนะแหละมันไม่แพ้หรอกทรงเนี้ย ไม่น่าแพ้ แต่ว่ามันน่าจะเกินประมาณ6ทีกูก็ต้องถามใจดูคือถ้ามันเป็นโจทย์ที่มีลักษณะของคำถามที่แบบลุกจนภายใน6ทีนะครับอันนี้เราก็ต้องตอบให้มัน best move ถูกไหมแต่ถ้าเราไปเล่นจริงอ่ะ ในสถานการณ์เนี้ย เราอาจจะลุกตัดแรกไว้ก็ได้มันไม่ได้ผิดนะหมากรุกเนี่ยมันเดินแล้วมันไม่ได้ผิดแน่นอนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดินพยายามตัดตัวหมากชนะก็เป็นพรเอาแค่นี้ครับเนี่ยไปลุกเนี่ย เขาอาจจะกินหรือไม่กินก็ได้ถ้าเขาไม่กินทำไงถ้าเขาไม่กินขยับหลบ ลุกนี่เหรอ กินโคนเอาโคนกินม้าลุกจนเนี่ยครับ ประเด็นคือเขาตัดก่อน เข้าเรือตัดก่อนชนะไหมก็ชนะนะครับ มีตาไหนอีก เห็นมีทางบ้านบอกว่าขยับเรือไปกินเบี้ยก่อน อันนี้ก็ซาดิสเกิน ชนะไหมก็ชนะนะ แต่ว่าซาดิสมาก สีแดงนี่คือแทบจะลุกต่อยได้แบบ เฮ้ย ไม่ฆ่าเราอีกเหรอ อะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับ เอาเรือไปไล่จับกินเบี้ยก่อน แต่ถ้าเรือทิ้งเลนนี้ไปนะ เนี่ยไปได้กินเบี้ยเนี่ยผมว่าไม่ค่อยดีนะ มันบางทีของฟรีมันทำให้เราหลงระเริงแล้วไขว้เขวได้ พยายามเดินไล่ล่าฆ่าขุนก่อน ผมว่าน่าจะดีที่สุดนะครับ แค่นั้นเอง หรือบางทีไปหงายเบี้ยได้ไหม หงายไม่ได้นะครับ ม้าจับเรืออยู่ต้องแก้ตามม้าตรงนี้ก่อน ถ้าไม่ลุกไม่งั้นก็ต้องฆ่าม้าทิ้งแค่นั้นเองครับ อันนี้ก็เป็น best move ที่ผมมองเห็นนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วย แล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคน
สุดยอดเซียน 2020 ม้าโยงขวาปะทะม้าเทียมทุกแบบเข้าใจง่ายเหมือนมีสุดยอดเซียนมันนั่งข้างๆ ปกอ่อนเพียง 600 บาท ปกแข็งเพียง 950 บาท รวมค่าจัดส่งแล้วนะครับ และสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อหนังสือหมากรุกไทย 2020 เวอร์ชันปกแข็งนะครับ เพื่อนๆจะได้รับ AI หมากรุกไทยเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดครับ อย่ารอช้ารีบติดต่อเข้ามานะครับที่ LINE แอดหมากรุกไทย